ครับรีวิวล้างตู้แอร์ Toyota Altis นะครับดูสภาพตู้แอร์อันนี้ผมใช้น้ำยาตัวโฟมนะครับ ให้น้ำยาเนี่ยทำความสะอาดตู้แอร์ก่อนก่อนจะล้างจะได้ล้างง่ายนะครับดูสภาพตู้ คราวนี้ถามประวัติการใช้งานลูกค้าบอกว่าใช้มา3 ปีไม่เคยล้างแอร์เลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำหอมปรับอากาศเยอะมาก สังเกตว่า ไอ้ที่ไม่ใช่เมือกสีขาวนะอันนี้คือตัวของ น้ำหอมปรับอากาศที่เขาเข้าไปในตู้แล้วมันจะไป เกาะหน้ารังผึ้งทำให้รังผึ้ง สกปรกนะครับแล้วก็อาการคือแอร์เย็นช้าเย็นไม่ฉ่ำโอเค เห็นไหม เห็นไหม <laughs> แอร์มันโดนหลุดเป็นก้อนเลยครับหลุดเป็นก้อนเลยครับ
มันรุดเลยกะ อืม
เห็นไหมครับเนี่ยคือสาเหตุทำให้แอร์แบบเย็นเย็นเหม็นแบบช้ำเย็นจ้า เชื้อโรคนะครับ ภูมิแพ้ทุกอย่างเพราะว่าตู้แอร์มันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคครับ ถ้าเรามาล้างมันดูแลความสะอาดก็จะเป็นเช่นนี้แหละครับแอร์มันจะเย็นจ้าแล้วก็ เชื้อโรคเลย ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ ที่เคยมาก็แนะนำมาครับ
มันจะต้องต่อไปอ่ะอย่างคนน่ะก็คงมีคนแนะนำมาละเนาะ ตะกี้นะ
มันทางงานเขามีมาตรฐานมันไข่ก็ยากไข่มายากครับมันทำให้ลูกค้าเห็นอะเพราะว่าร้านทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยทำให้เห็นอะมัน
ครับ
ของที่มันเนาะมันต้องทำให้เห็นอะพิสูจน์ด้วยตาครับมันก็
แม่นแม่นละแม่นละถูกต้องละถูกต้องละ
ไม่ใช่ว่า ทำแล้วบ่ฮื้อเป็นพอแล้วถามว่าคุณจะอธิบายลูกค้าคุณยังไงอะ
อืม
เนี่ยคือการดูแลก็ต้องมาล้างทำความสะอาด
มันเหมือนกันกูรู้เนาะที่ว่าที่เขาไปล่างนี่มันจะอยู่ตำแหน่ง
แล้วแต่ตำแหน่งบริษัทรถ
แต่ ตำแหน่งมันอยู่
ครับแต่ละรุ่นยี่ห้อเนี่ย แล้วก็ความยากง่ายของแต่ละรุ่น
เอ่ อ เออเออของหมอคอดนักเหรอ ไอ้อ้วนนั่นนักเหรอ
มานัก
มันนักเลย
มานักล่างมันเย็นกะ ยิ้มยั่วๆเปลี่ยนกองแอร์เนี่ยเขาแรกมันเปลี่ยนก็จะได้หูกองแอร์นะมันไปซื้อใส่คนเดียวมัน ขอสังเขปก่อนเนาะเดี๋ยวล้างต่อครับเดี๋ยวลูกค้าเมื่อยมือโอเค ให้ลูกค้านั่งถ่ายคลิปด้วยล่ะครับดูการทำงานทุกขั้นตอน